เริ่มด้วย search คำว่า Snap Camera นะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องเข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนนะคะ เข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมในหน้านี้นะคะก็จะมีให้ เราได้ดูนะคะดูวิดีโอ การใช้งานก่อน นะคะ ก็มาที่ดาวน์โหลดนะคะ คลิกตรงนี้นะคะ ยอมรับเงื่อนไขและใส่อีเมลเข้าไปนะคะ คลิกว่า I am not a robot จากนั้นนะคะก็เลือกนะคะว่าจะดาวน์โหลด for Mac หรือ ดาวน์โหลด for พี ซี เมื่อเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะก็ติดตั้ง หลังจากนั้นเราก็มาเรียกใช้ แอปพลิเคชัน ปุ่มแรกที่เราจะต้องดำเนินการก่อนเลยนะคะก็คือในส่วนของการ setting ตรงนี้ค่ะ ต้องเข้ามาเซตนะคะว่า Snap Camera Setting เนี่ยเราจะต้องเลือก กล้องไหนในการที่เราจะใช้งาน นะคะ สมมุติว่าจะใช้กล้องนี้ ก็มีค่าต่างๆที่ให้ติดตั้งก็เลือกได้ เลือกได้ตามต้องการเลยนะคะตรงนี้นะ เมื่อเราเลือก กล้องนะคะ ฟิลเตอร์ตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะเลือกได้เลย ในนี้นะคะจะเป็นการ จะเป็นการเลือกใช้ก็ยังอยู่ใน Snap Camera อยู่นะคะทำยังไงให้เราสามารถนำไปใช้ใน Google Meet ใน Zoom หรือใน StreamYard ได้ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะเลือกได้ตามอิสระก็มีให้เลือกเยอะ ถ้าเราชอบอันไหนนะคะเราก็คลิกที่ปุ่ม Favorite ตรงนี้เลยค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ คลิกไปเรื่อยๆตามที่เราชอบเนี่ยนะคะ ก็จะมารวมอยู่นี้ก็จะทำให้เราใช้งานในภายหลังเนี่ยเรียกใช้งานได้ง่ายนะคะเราสามารถเรียกใช้ในภายหลังเนี่ยได้ได้ง่ายนะคะ เมื่อ ติดตั้งเรียบร้อยนะคะ บางคนเมื่อใช้งานก็จะเจอปัญหาว่า ไปเรียกใช้ใน Zoom หรือใน Google Meet หรือใน StreamYard เนี่ย มองไม่เห็นกล้องที่เป็นของ Snap Camera นะคะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะ ก็ให้ ปิดโปรแกรม Snap Camera จากนั้นก็ เปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่ นะคะ ก็จะทำให้เรามองเห็น Snap Camera ในใน Zoom ใน Google Meet ใน StreamYard เนี่ยได้นะคะ ก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ แต่การใช้งานนะคะ เราก็จะต้องเปิดโปรแกรม Snap Camera ก่อน เราจะไปที่ Meet ก่อนนะคะ ซึ่งก็ใช้หลักการเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยว ในตัวอื่นก็ใช้หลักการเหมือนกัน นะคะ ให้มาใช้ที่ แล้วก็มาเซตค่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาที่กล้อง เลือกไปที่ Snap Camera นะคะ ก็จะได้ Camera Effect ไว้สำหรับใช้งานนะคะ ในส่วนของ Zoom ก็เช่นกันนะคะ เราก็มาเซตที่นี่นะคะ มาที่ Video Setting ใน Video Setting เนี่ย ก็มาดูในส่วนที่เป็น Camera ว่าจะเลือก Camera ไหน ใช่ไหมคะ ถ้าเราเลือก Camera Webcam ที่เราใช้อยู่ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราจะเลือกที่เป็น Snap Camera นะคะ เราก็สามารถที่จะเลือก เอฟเฟกต์ต่างๆได้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เราก็สามารถที่จะใช้งานได้ใน Zoom แล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของ StreamYard นะคะ ว่าเราสามารถที่จะใช้ Camera Effect ในการใช้งานได้เหมือนกันนะคะ หลักการเดียวกันเลยค่ะ ก็คือมาที่มาเลือกตรงนี้ค่ะ เลือกว่าเราจะเลือก Camera ไหนในการใช้งานก็เลือกตรงนี้ได้เลย ใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะ ใช้งานได้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสาธิตการนำ Camera Effect มาใช้ในการประชุมหรือมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ เพื่อให้เกิดบรรยากาศใหม่ๆขึ้นมา พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ